สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะนี่ก็จะเป็นขวดน้ำไม่ได้ใช้หรือว่าขวดอะไรต่างๆ หรือว่าของเก่าก็ได้นะครับอ่ะที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับสองคนตายายเราก็เก็บไว้นะครับสองคนกับแฟนผมก็วันนี้ก็ถึงเวลาขายแล้วก็ต้องขายนะครับอ่ะก็ประมาณ สองสาม เดือนอย่างนี้พวกผมก็จะขายกันนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะลุงเขาก็จะรู้นะครับ พวกเราไม่อายนะครับสองคนตายายเราไม่อายนะครับ เก็บของเก่าขายอะไรต่างๆเนี้ยได้เท่าไหร่เราก็เอาครับ พอได้ค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าครอบครัวไม่มีกินนี่อายเลยนะครับอ่ะใครจะว่ายังไงคิดยังไงก็แล้วแต่ครับอ่ะของเราก็ทำหน้าที่ของเราไปอ่ะแค่นี้สองคนตายายแล้วก็สุขใจและอ่ะทุกสุขเราก็สู้ไปด้วยกันเนาะนี่แหละชีวิตคนเราไม่มีอะไรมากนะครับ ขอแค่เราทำและไม่เดือดร้อนใครก็พอครับ ใครจะว่ายังไงก็ช่างเถอะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็ต้องตัดผมต่อนะครับอ่ะยังไงก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ